สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ Khawnorkna มาชวนพี่น้องไปเที่ยวเบลเยียมกันนะคะ เบลเยียมที่เมืองเบ Brugge Brugge แล้วทีนี้วันนี้เราไปกำลังอยู่ขับรถกันไปค่ะ แล้วพรุ่งนี้นะ เราค้างคืนสองคืนที่ตรงนั้น พรุ่งนี้ก็มีงานไทยค่ะ ซึ่งซึ่งปีที่แล้ว Khawnorkna เข้ามาเที่ยวงานไทยเป็นไม่ใช่งานสถานทูตอะไรหรอก คนธรรมดานี่แหละจัดจัดงานดีมากเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปถึงเราก็ไปดูอันอื่นกันก่อนค่ะ ไปด้วยกันกับข้าวนอกนากับพี่บ่าวค่ะ ชนบทเบลเยียมค่ะ ปลูกข้าวปลูกข้าวปลูก ข้าวก็จะสุกแล้วนะตอนนี้นะ วัวเยอะเลยตรงนี้ สวยนะวัว ข้าวสุกแล้ว ข้าวสุกแล้วค่ะ หิวค่ะพี่น้องไปหาอะไรทานหน่อยนึงมาจอดรถยังไม่ถึงโรงแรมค่ะ พี่บ่าวยืนจ่ายค่ารถอยู่ค่าจอดค่ะ เมืองนี้เมืองเล็กๆเมืองอะไรก็ไม่รู้สวยมากเลยอะ เก่าๆโน้นพี่น้องเก่าๆโน่นสวยมากเลยเมืองเล็กๆของเบลเยียมนะสวยนะเมืองเล็กๆค่ะพี่น้องค่ะ เบลเยียมโรงแรมค่ะ สวยไหมครับพี่น้องโรงแรม นี่แหละค่ะ นี่แหละประวัติศาสตร์ค่ะ เนี่ยที่ป้ายหน้าโรงแรมเนี่ย นี่ค่ะ
Hertogin van Bourgondië.
Hertogin
Dit, the name. Oh, bloed. Prinsen.
อือหือ ทางเข้ามาในโรงแรมค่ะ สวยมากเลย ห้องสำหรับแขกนั่ง ก่อนจะเออหลังจากไป reception พี่บ่าวเดินใหญ่เลย พี่บ่าว พี่บ่าว <laughs> สวัสดีครับเปียพี่บ่าว Reception อืม อ๋ออย่าอย่าอย่า พี่น้องค่ะ โรงแรมนี้นะคะ พี่น้อง โรงแรมนี้เป็นพระราชวังเก่านะ พันปีก่อน เป็นพระราช พระราชวังเก่า Ja, hotel over the hotel it it the palace geweest toch?
Yes.
Hotel.
The palace from the Hertogin from uh, Bourgondië.
อ๋อ
Bourgondië, Maria van Bourgondië.
อืม
Or Maria the rich, rich one.
อ๋อ โอเค โอเค Ja, daarom ตึงตึงพี่เนาะ
But but it's over there on the on the gate on the gate you can uh, show.
Ja, dat อย่าอย่าอย่าตึงตึงข้าวนอกนาว่านะ พี่น้องทำไมถึงสวยโรงแรมเนี้ยสวยเหมือนพระราชวัง มาถึงห้องในโรงแรมแล้วค่ะ ดูข้าวนอกนาในกระจก <laughs> กระจกบานใหญ่เลย เรานอนกันตรงนี้ค่ะ คืนนี้เรานอนกันที่ตรงนี้ ก็มีอะไร โทรศัพท์โทรไปไหนดีเนาะ <laughs> ในตัวเมือง Brugge โรงแรมใหญ่มากเลยอะห้องใหญ่มาก เหมือนเหมือนเป็นปราสาท พี่บ่าวจอง แพงจังเลยโรงแรมอย่างนี้ เนี่ย ชักจะอารมณ์เสียแล้วพี่น้องเอ้ย มันแพงเกิน พี่บ่าว <laughs> แพงเกินไม่จำเป็นอะไรเลย จกบานใหญ่ ห้องอาบน้ำ นี่ toilet toilet นี่แหละเรานอนกันตรงนี้ สองคืนแล้วก็กลับบ้านค่ะ มาที่ Brugge
Foi com esse, foi com esse especificamente. Foi com esse e com essa linguinha, com essa linha que eu
Ah. Maar, hè?
Meu pai levou uma alfama e disse a turma
<laughs>
Eu chegou na primeira.
เดินเดินมาพอมาถึงสักบ่ายบ่ายสองกว่ากว่ารีบเช็คอินแล้วก็มาทานอาหารค่ะ เนื้อหอมอร่อย สเต็กเบลเยียม ซอสแชมปิญองแพนเค้กกับเอ่ออะไรนะอันนั้นอะไรเรียกอะไร สเปก <laughs> รูปมา
Nee, wacht hoor, ik weet niet hoe warm nog. Oh, oh ja, wijn komt. <laughs>
Wat is de kans dat zo?
Ja.
Olha os dois copos que eu tenho lá em casa para fazer. Que eu regarrei ontem à noite. Ah, é? Gesundheit.
Thank you well.
Ik heb bedankt.
<laughs> Eet le- lekker.
Mm. Best goed hoor.
โอเค Eet smakelijk.
Eet smakelijk.
มาทานกันค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อน่าจะอร่อย แต่อยู่ที่บ้านข้าวนอกนาไม่ทานเนื้อนะทำทานไม่เป็นค่ะ แต่แต่เวลามาร้านอาหารนี่ทาน
อืม
สลัด
Stroop ze hebben ook nog.
โอ้อย่าอย่าอย่า
Voor de pannenkoek.
<laughs> น้ำตาลใส่พานาคุก
Zo, hè.
พอสอ๋ออย่าอย่า
Kijk, oh, moet ik maken de S, maar nu te laat. S van Celinda. <laughs> Oh, K nog na. K van K nog na bedoel ik. <laughs>
ใส่ซอสหน่อย ซอสเห็ด อร่อยซอสเห็ด อะไรกูส
Ja, very good, ja.
<laughs> ร้านอาหารคลาสสิก
En die lamp mooi, hè?
อืม
Maar buiten kan ook zitten daar.
Ja, klopt. Het groot hoor, de restaurant.
Yeah.
Daar
อืม
heb jij die man gezien in dat
Yeah. ไม่รู้ พี่น้องค่ะลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกนะ ที่ Brugge ตอนนี้มาถึงทานอาหารเสร็จเรียบร้อยก็เดินกันหน่อยนึง เจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ En dan komt een partner hier. <laughs>
<laughs>